ทำท่าดม
ไม่ได้ไม่ได้ หึ
ไก่ชอบกินกล้วย
ไก่มันย้ายมาอยู่กับเป็ดนะ นู่นเนี่ย เดินดิลูกเดิน ทำไรอ่ะ
ไปขี่ม้า
เด็กอะไรแอบฉี่ตรงนั้นน่ะ ดอกข้างล่างนี่อันนี้นี่สีดำนี่ ชื่อสีดำ
ยังไม่ถึง ลองยิงสักลูก
อร่อยปะ
แกก็มาให้หน่อย
นี่ไงสีดำนี่ลูก นี่นี่อันใหญ่นี่ อันใหญ่นี่
ขึ้นมาเองเลย
ไหนกินยังไง
จับพัดได้ เดี๋ยวปูทำแอบแล้วก็โผล่มา
จ๊ะเอ๋
เดี๋ยวไม่ต้องยืนข้างบนเดี๋ยวปูจะโผล่มา
ลูกหมอนดีกว่า หมอนลูกที่ดำหมดเนี่ย
นี่ อย่า อย่า มันตั้งบุ้ง ไปเก็บลูกมาให้หน่อย กับลูกนู้น เปรี้ยว
อืมที่แม่นี่ เห็นไหม ไหนอ้าปากดิ
ดูเจ้าต้นเนี้ย
ถ่ายอะไรอ่ะแม่
ส่องมะม่วงอะดิ มะม่วงเต็มเลย
มา น่ะน่ะ
หึ
ยังนก Action Action แม่
ครับ
แม่ ดู แม่ แม่ แม่